ทีนี้มาแลกกันต่อค่ะคุณผู้ชมคะศูนย์ปฏิบัติการส่งเสริมธรรมาภิบาลต่อต้านการทุจริตปปท.เขต 8 นะคะรวมกับกอรมนภูเก็ตและก็เครือข่ายภาคประชาชนป้องกันการทุจริตเชิงรุกได้มีการตรวจโครงการก่อสร้างโรงเรียนนะคะอาคารเรียนของโรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลป่าคลอกและการโครงการซ่อมแซมผิวจราจรพร้อมปรับปรุงภูมิทัศน์ของเทศบาลตำบลวิชิตค่ะ นายธรรมนูญคงรัฐผู้อำนวยการกลุ่มงานป้องกันและการทุจริตในภาครัฐและนายวัฒนชัยนูสเมียนนักวิชาการยุติธรรมชำนาญการก็ได้มีการลงพื้นที่รวมกับกอรมนภูเก็ตค่ะโดยมีนาวาเอกพงศกรอิศสมบัติหัวหน้าฝ่ายบริหารบุคคลและก็มีเครือข่ายภาคประชาชนในพื้นที่ได้ตรวจติดตามโครงการก่อสร้างอาคารเรียน3ชั้น12ห้องเรียนแบบตอกเส้าเข้มของโรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลป่าคลอกเทศบาลตำบลป่าคลอกที่อำเภอท่าล่างจังหวัดภูเก็ตค่ะงบประมาณในการก่อสร้างทางเพนะคะ10 กว่าล้านบาทค่ะระยะเวลาในการก่อสร้าง300วันปัจจุบันนี้โครงการมีความก้าวหน้าร้อยละ 56.3 เห็นว่า ล่าช้าว่าแผนที่กำหนดนะอยู่ระหว่างการแก้ไขค่ะพร้อมทั้งได้มีการเร่งรัดการดำเนินการให้แล้วเสร็จโดยเร็วเพื่อให้นักเรียนเนี่ยได้ใช้ประโยชน์ได้ทันตอนเปิดเรียนค่ะ
ครับจากนั้นคณะกรรมการนะครับได้ติดตามโครงการซ่อมแซมผิวจราจรพร้อมทั้งปรับปรุงภูมิทัศน์ถนนเข้าคาดของเทศบาลตำบลวิจิตรนะครับนำโดยนายกรีธาโชติวิทย์พิพัฒน์นายกเทศมนตรีตำบลวิจิตรเป็นการซ่อมแซมผิวจราจรพร้อมทั้งปรับปรุงภูมิทัศน์ถนนอ่าวยนเข้าคาดโดยทำการก่อสร้างแนวป้องกันการกัดเซาะและการก่อสร้างผนังหินเรียงใหญ่นะครับพร้อมทั้งก่อสร้างคูระบายน้ำและก็ซ่อมแซมถนนลาดยางแอสฟัลติกคอนกรีตงบประมาณทั้งหมดเนี่ย17,280,000 บาทระยะการก่อสร้างนะครับ285 วันปัจจุบันมีความคืบหน้า40%แล้วซึ่งล่าช้าว่าแผนที่กำหนดทางนี้คณะกรรมการติดตามในตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับการลงนามสัญญาจ้างทางที่เป็นผู้เสนอราคาเพียงรายเดียวพร้อมทั้งได้เร่งรัดนะครับการดำเนินการนะครับให้แล้วเสร็จโดยเร็วเพื่อให้เกิดประโยชน์แก่ประชาชนในพื้นที่และก็นักท่องเที่ยวโดยปปท.ภาค
อืม อืม
8นี่แหละครับจะมีหนังสือแจ้งสังกัดข้อสังเกตนะครับและก็ติดตามการดำเนินโครงการอย่างใกล้ชิดจนว่าจะแล้วเสร็จโครงการนะครับนะเราก็มีไล่พักส่วนบางก้อนเราก็ได้พูดคุยกับเรื่องของ
ค่ะ อืม
ปปท.ภาค 8ไปแล้วนะครับน้องยิงออม
ค่ะ